ทุกท่านครับ ในสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ที่หลายคนวางแผนไปท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนา แต่การเดินทางในช่วงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่มีความกังวลว่าหากเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระหว่างที่อยู่นอกพื้นที่ของสถานพยาบาลที่ลงทะเบียนการรักษาไว้จะต้องทำอย่างไร ฟังทางนี้ครับสำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว สามารถเข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation Community Isolation รักษาในโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญา โรงพยาบาลที่ทำข้อตกลงกับประกันสังคม ได้ทุกแห่งทั่วประเทศ ไม่ว่าผู้ประกันตนจะอยู่พื้นที่ไหนของประเทศไทย ก็สามารถเข้ารับบริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกในโครงการเจอแจกจบ ที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เช่นกัน ทั้งนี้สามารถตรวจสอบรายชื่อโรงพยาบาลคู่สัญญาได้ทางเว็บไซต์ และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนี้ครับ ซึ่งโรงพยาบาลรัฐส่วนใหญ่เป็นคู่สัญญาประกันสังคมอยู่แล้ว และโรงพยาบาลเอกชนในต่างจังหวัดก็เป็นคู่สัญญาของประกันสังคมถึงร้อยละ แปดสิบ เลยครับ ส่วนผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองและกลุ่มสีแดงจะเข้าเกณฑ์การรักษาแบบ UCEP Plus สามารถรักษาฟรีได้ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ ส่วนท่านใดมีปัญหาไม่สามารถติดต่อสถานพยาบาลตามสิทธิ์ หรือถูกปฏิเสธการรักษา ก็สามารถติดต่อประสานไปได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขา หรือติดต่อไปที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด หก และ เจ็ด ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ ทั้งนี้ทุกคนก็ยังต้องดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง และไม่ไปในที่แออัดครับ และหากมีความเสี่ยงก็ยังต้องตรวจ เอ ที เค ทุกครั้งเพื่อประเมินตนเองนะครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก